โอ้โหต่อเนื่องครับช่วงนี้จระเข้ฮอตอีกแล้ว จระเข้แหกไม่รอเลยนะครับทุกท่านครับ ใหม่ชลวันนะครับออกมาเปิดอย่างต่อเนื่องเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว วันนี้ครับสังคมเริ่มตาสว่างกันแล้วหรือยัง นะครับกับพฤติกรรมของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ วันนี้ครับ มันจบแล้วครับนาย หลายคนนะครับ บอกเลยว่า เริ่มตาสว่างกันแล้ว นะครับนี่ครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เอฟ ซี ที่ยังแดกหญ้าอยู่ มีข้าวให้กินมีพิซซ่าให้กินไม่กินกัน ก็ชอบไปกินหญ้านะครับนะ ล่าสุดครับใหม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์ในนิทานเรื่องนี้ครับอ่าย้ำเสมอสิ่งที่ผมอ่านเป็นเพียงแค่ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับใคร นะครับมาครับสิครับเปิดต่อไม่รอนะครับโอ้โหสลิปหลุดอีกแล้ว จะกรู ฟังให้ดีๆทุกท่านครับ หลักฟาร์มไม่สมเหตุสมผล ร้านดำ เป็นร้านขายปลีกออนไลน์ ขายให้กับผู้ซื้อ ไปใช้เป็นหลัก แต่กลับพบว่า มี เอฟ ซี หรือลูกค้า โอนเงินต่อครั้งยอดหลักแสนโอ้โหเยอะหลักแสน ยอดหลักแสนเลยนะครับนี่ นี่แหละทำไมขาหมูถึงจะเรียกสรรพากรเข้าไปพบ หลักหลายหมื่น ในรอบห้าปีที่ผ่านมา เป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าผิดปกติ สำหรับร้านค้าขายปลีกออนไลน์ทั่วไป จะมีสักกี่คน ที่ซื้อผ้าคลุมไหล่ ผ้าถุง เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนฝาบาทต่อหนึ่งบินโอ้โห พี่เดียว
ครับ
บินแล้วเป็นแสนเลยเหรอ
ก็เนี่ยสงสัยจังเลย
ฮะ
สงสัยจัง
สงสัยว่าอะไร
สงสัยว่าเม็ดมะม่วงหรือเปล่า
ทำไมพี่เดียวมันมันแพงจังอะ
<laughs> นั่นเลย
เดี๋ยว จะมีสักคนซื้อผ้าคลุมไหล่ ผ้าถุงเป็นจำนวนเงินแสนต่อบินด้วย
เป็นร้านขายผ้าไม่ใช่ร้านขายส่งแล้วสั่งเยอะแยะขนาด
โอ้โห ขายลูกอมมาเนี่ย กูเริ่มสงสัยหมดแล้วเนี่ย การตกลงซื้อของลักษณะจำนวนมากขนาดนี้ เป็นการเหมาของ เพื่อไปแจก เอฟ ซี แล้วของส่งไปที่ไหนนั่นน่ะ ของส่งไปที่ไหนอะ เอฟ ซี ได้รับของตามตกลงหรือไม่นั่นน่ะคือคำถาม เขาขายฉ้อโกงหรือเปล่า เขาขายหลอกลวงหรือเปล่า เป็นการหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดความจริง ที่ควรบอกหรือไม่ และการหลอกลวงนั้น ผลของการหลอกลวง ได้ไปซึ่งทรัพย์สินเงินทอง จากผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สาม และการหลอกลวงนั้น ได้กระทำโดยมุ่งหมาย ให้บุคคลประชาชน ทั่วไป หลงเชื่อ โดยไม่จำกัดตัวบุคคล เช่น การไลฟ์สด สาธารณะ ขายของ ที่ใครๆก็เห็นได้ ต้องตอบให้ได้กับหลักฐาน ที่ขัดกับหลัก ความไม่สมเหตุสมผลนี้ แล้วมันจะตอบได้ไหมล่ะสี่ อีนี้ถามวัวมันยิ่งตอบฝ่ายด้วย จริงๆ หลักฐาน เท่าที่เห็นตอนนี้ มีสลิป และแชทสนทนา ที่สามารถเชื่อได้ว่าการซื้อขายลักษณะ นี้มันผิดปกติ มันผิดมานานแล้วครับ ผิดมานานแล้วไม่ไม่เพิ่งผิด ส่วนยอดเงิน ที่ให้โดยเสน่หาหรือให้แบบเต็มใจ จะไม่เอามาร่วมกับยอด ที่มีการซื้อขาย ที่ผิดปกติแบบนี้ จะนับเฉพาะบันทึกการโอนเงินที่ใช้ ซื้อขายเท่านั้น อุ้ยอุ้ย นี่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 ตรงนี้พี่ครับตรงนี้ไฮไลท์ นอกจากจะมีความเสี่ยง ที่จะถูกดำเนินคดีฐาน ฉ้อโกงประชาชนแล้ว ยังอาจมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง นำข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือบิดเบือนปลอม บางส่วนหรือทั้งหมดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในประการที่ทำให้เกิดความเสียหาย ให้กับประชาชน อีกข้อหาด้วย ขอให้โชคดีเฮ้ย อันนี้เป็นนัยยะนะท่าน โอ้โหมาตราสิบมาตราสี่วรรคหนึ่งนี่แรงนะครับนำข้อมูลมาเท็จนี่พรบนะสิครับโอ้โหหนักมากเลยครับ คุกเลยนะครับทุกท่าน ถ้าโดนข้อหานี้เข้าไปนี่ก็ซวบเลยนะสิบสี่ นะครับ มีความเสี่ยงนะครับงานเข้านะครับงานนี้งานเข้าคือคือหลักฐานตอนนี้ที่จระเข้มีเยอะ แต่เนี้ยมันอยู่ที่สาวผมแดงนะครับว่า ว่า จะดำเนินการหรือเปล่าพี่เดียว พี่เดียวในเคสแบบนี้มันเป็นมันคล้ายๆเคสของพี่ป่ะ
ใช่ครับ
คล้ายๆเคสกันเลยป่ะ
ครับ
เคสที่พี่โดนอ่ะ
ของผมนี่โดนหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์
อืม อ่า
โดนเหมือนกันเลย
โดยเหมือนกันเลย
ครับ แต่ผมไม่ได้ไปหลอกใคร
อ่าแต่พี่ไม่ลอกไง
อ่า แต่ว่ามีคนมาแจ้งความเท็จ
เออ
ครับ แต่อันเนี้ยมีหลักฐาน
เออ
โดน
อันนี้มีหลักฐานโดน
ครับ แล้วมีสลิปไง
แต่ เอ
มันมีสลิปไง
อ แล้วแล้วของพี่มีสลิปไหม
<laughs> ไม่มี
พี่ไม่มีสลิป
ครับ
อ้าวไม่มีสลิปทำไมเขานั่นปะงง
ก็เขากลั่นแกล้งผมอ่ะ
งงว่ะพี่ เนี่ยมีสลิปหมดเลยนะอุ้ย หนึ่งแสน ชื่อโหลเลยพี่นี่
ครับ
ตายแล้ว ผ้าคลุมไหล่ มรณะครั้งนี้ <laughs> คือ เอฟ ซี ต้องเข้าใจว่านะครับอันนี้มีหลักฐานนะทุกท่าน มันมีหลักฐานเป็นสลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เสี่ยงนะครับผมบอกให้ว่าเสี่ยง นะครับเสี่ยงที่จะโดนดำเนินคดีนะครับผมบอกไว้ให้ นะครับ ซึ่งโดนมาตราสิบสี่วรรคหนึ่งด้วยนะครับพรบคอมพิวเตอร์นี่หนักมากๆเลยนะฉ้อโกงประชาชนนะครับไอ้คำว่าฉ้อโกงประชาชนนี่มันต้องสามคนขึ้นใช่ไหมถึงสิบคนขึ้นตามกฎหมาย
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าว่าสิบคนครับ
เหรอ
ครับ ผู้เสียหายสิบคนน่ะหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนโทษจำคุกสิบปีอ่ะ
มีใคร สเลโตหนึ่งผมแดงสองพี่รอนสามไทเกอร์สี่คู่นี่ก็สี่คนแล้วนะถ้าก็
อีกเยอะอีกเยอะ
ผมว่ามีเยอะนะ
อันนี้เพราะเฉพาะดังๆ
เออ
เฉพาะแบบเป็นหนัก หลักหมื่นหลักพันเขาไม่มองหรอก
อืม
หลักพันหลักร้อยนู่นขี้นู่น
เหรอ โอ้โห เอฟ ซี ครับ
ถ้าเป็นหลักหมื่นหลักแสนนี่เข้าบ้านนอนในบ้านนอนในบ้าน
โอ้โหรู้เรื่อง
ถ้าเกิดว่าหลักร้อยหลักพันนู่นนอนอยู่กับไอ้อะไรนะไอ้โชคเหรอ
เอ่อ หลักหลักพันนะใครวะ
ไม่ไอ้หมา
อ๋อ
หมาหมานอนกับหมา
อ่ะ เอฟ ซี ครับเรื่องนี้จะจบลงเอยยังไงผมเชื่อว่าไม่ชลวันนะครับไม่เอาไว้ทำพ่อแน่ถ้ายังอีบานยังปากดีอย่างนี้ ผมบอกให้ว่าการที่ใหม่โพสต์ทีแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า มีคนงานเข้านะครับต้องนำเรียนตรงนี้นะครับ ในอนาคตนะครับก็โอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้ครับ